เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพบผม newzkung กับการรีวิวเกม Yume Nikki part ที่ 17 แล้วนะครับ ก็ ครั้งนี้จะเปลี่ยนเป็นหิมะกันนะครับนะครับนะครับ ก็ ขี่จักก้าต่อเหมือนเดิมจักรยานด้วยความเร็วนะครับ ไปลุย จะเจออะไรวะ เฮ้ย ทำไมมืดอย่างนี้วะ What the What the เขาว่าไง เดนเดน <laughs> เต้นกันดีกว่า อ่าแล้วไง What the เอ้า เอ้าแค่นี้เหรอ เฮ้ย แค่นี้เหรอ เอ้า เฮ้ยแล้วทางไปต่ออยู่ไหน เฮ้ย เวรแล้วเวรแล้ว เอากรรม เอาทางไปต่ออีก เอานี่ไม่ใช่อ่ะ มีทางเงินเหรอวะ กรีด เอาเลย เอาเลย ไปทางไหนดี เฮ้ย ทางอื่นอยู่ไหนล่ะ เวรกรรมละกรรมละ กรรมละ จะเจอทางไหมเนี่ย ฮัลโหล Oh my god Oh my god เออมีทางนี้ด้วย ฮะฮะ โอ้มีทางนี้ด้วย โอ้โอ้โอ้เฮ้ยคุณคุณวะ อ้าวอ้าวเฮ้ยตันเฮ้ยตันเฮ้ย เอ้าซะงั้นน่ะ เจอทางไปต่อแต่ไปต่อไม่ได้อ่ะ ซะอย่างนั้น แต่ต้องมีทางอื่นสิ อยู่ไหนอย่าให้รู้นะถ้ารู้นะถ้ารู้นะไปเลย อยู่ไหนวะ ทางไปต่ออยู่ไหนเอ่ย หลงต่อไป ในมิตินี้ มิติบ้าอะไรเนี่ย ทางมันโหโหดร้ายเหลือเกิน คดเคี้ยว คดเคี้ยวคดคดเคี้ยว ค้างอีก เวรกรรม เฮ้อ กลับมาทางเดิม ทางที่เราคุ้นเคย หาอะไรไม่เจอเลย ไม่เจออะไรเลยไม่เจอเอฟเฟกต์ใหม่ ทำไม อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ตรงนี้มีปะ ตรงนี้มีไม่มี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 เฮ้ยมีมีมีเว้ยมีมีเว้ยมี โอ้เจอทางใหม่เว้ย เยอะจังเลยอะทาง อะไรบิดบิดเบี้ยวๆ ไอ้มันเขียว วี สาม ทุย เก่ามาก <laughs> เก่ามากโอเค ไปต่อเลย ยังคงเป็น <laughs> เข้าใจแล้วทำไมคนอื่นเขาหลงกันทางนี้ <laughs> เข้าใจเลย โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด ดีนะมีจักรยานเนี่ยตายแน่ <laughs> เดินตายแล้ว ว่าแต่เราอยู่ส่วนไหนของโลกอะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้มันกว้างจังเลยโล่งจังเลยเดี๋ยวคนคนคิดคนคนคนสร้างเกมก็ขี้เกียจทำแล้วเหรอ ก็เห็นอยู่ว่าเกมมันยังเวอร์ชัน คุ้นๆนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่เลย <laughs> ไม่มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่กว่านี้เลยเหรอ ตัวเต็มเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยไม่ทำแล้วตัวตัวเต็มเกมเนี่ย เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์อะไรเงี้ยไม่มีแล้วมีแต่ ช่างมันเถอะก็ จะเจอแล้วไหมเนี่ยไม่เจอ อ่ะลุยข้างบนเลย ข้างบนนี้มันคุ้นๆมากๆนั่นไง นั่นไงคุ้นมาก แล้วฉัน ต้องไปทางไหนต่อล่ะ มันที่เดียวกันปะ แล้วฉันเอามีดไล่ไล่โจมมาเธอได้ไหม มีดจ๋า มีดจ๋า กระซวกเฮ้ยวิ่งหนีฉันจิจ๋า เอ้า อ่ากระซวกได้ด้วยอ่ะ โอ้โหความเร็วระหว่างจักรยานกับเดินนี่สุดยอดห่างกันโคตรๆอ่ะ ติดใจมากเลย เดี๋ยวสิ คือฉันรู้สึกว่าได้ว่าฉันเคยมาทางนี้แล้วอ่ะ ฉันจะได้ฉันพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็เลยว่ามาที่เดิม หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะมีประตูนี้แล้วประตูมีที่ไหนอีกปะ ฉันไม่อยากจะเดินกลับทางที่มันซับซ้อนอีกแล้วนะ เฮ้ฮัลโหล มีทางนี้อันเดียวเหรอ เดี๋ยวสิ ผมจำได้ part ที่ไอ้นั่นน่ะผมมีมือของคุณคุณมีรูของผมก็พอแล้วใช่ คุณมีมือของคุณคุณมี คุณมีรูของคุณผมมีมือของผมก็พอแล้ว มันก็ตรงนี้ปะวะ แล้วตอนนั้นตอนนั้นมาได้ไงวะ <laughs> จับไม่ได้อะ เอ เอ เอเอเอ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่คือทางเดิมปะ ใช่ แล้วเดี๋ยวนะอันนี้มีมีทางมีมีช่องอื่นปะ หืมอันนี้ก็มีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วออกไปไงเฮ้ย เดี๋ยวหืมเดี๋ยวนะ เหมือนเดิมปะ <laughs> จำไม่ก็ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขวาเลย ไอช่องสองช่องนี้มันต่างกันยังไงวะ ห้องเนี้ย ห้องนี้ไม่เคยมา ชัวร์ๆเลย แล้วอืมนายเป็นใครอะ ฉันควรจะใช้ตัวอะไร ตัวอะไรดี จะมีเลยไหมจ๊ะ กระซวกเลย เอื้อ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 ไม่เป็นไรเลยถึกว่ะ อืม ใช้ได้ดีอ่ะ เดี๋ยวสิจ๊ะ นี่มันตัวอะไรกันแน่ อย่าให้เป็นนี่อย่าอย่าอย่าเด็ดขาดอย่า อืมหมุนหัวเล่นฟรุตโตะไหม แมวไหม มานี่หน่อยจ้า มานี่หน่อยจ้า เดี๋ยวมีทางไปซ่อนอยู่ปะ อืม ฉันเจออะไรใหม่ๆแต่ฉันไม่เข้าใจว่าฉันฉันควรจะทำอะไรกับมัน เฮ้อ เหนื่อยใจเหลือเกิน เหนื่อยใจจริง ได้หิมะเลย อ๋อพอพอพอเปลี่ยนเป็นหิมะ พอพอใช้เอฟเฟกต์ของยูกิโอนนะก็ ใช้ Hat and Scout ได้ทุกที่เลยไหม เหมือนกับอเมร่าเราใช้เดมอนนั่นแหละใช่ปะ ไม่ใช่มันแหละ กลับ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  ไม่มีซ่อนอยู่ใช่ไหมซ่อนอยู่ปะทางซ่อนอยู่ปะทางลับ แมงวันทันตอมอยู่ ฉันมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย ฉันไม่เข้าใจ ฉันไปต่อแล้วกัน แล้วไหนบ้านอื่นมีปะ บ้านอื่น บ้านเล็กบ้านน้อย มีสองบ้านใช่ไหม อ่าอ่าโอเคนั่นก็ ข้างบนสุดอยู่ไหน ทำไมรู้สึกว่าทางกว้างเหลือเกิน กว้างใหญ่ไพศาล คนสร้างเกมนี้ก็ขยันเหลือเกิน ขยันมากแมปเยอะเหลือเกิน คนสร้างเกมนี้บอกถามตรงๆว่าจำทางกลับเองได้ปะ ข้างบนมีอะไรปะ ฮัลโหล ปัญจากาทำการสายหิมะ โอเค อ่ะเราเดินไปเปิดไฟได้ไหม ใช้เอฟเฟกต์แรมนะ ไม่มีผลหาอะไรสักอย่าง ไม่มีผลอะไรด้วยโอเคนั้นปั่นไป ฉันจำนี่ได้นะ โผล่ไหนวะฉันจำได้นะฉันจำได้นะฉันว่าฉันฉันเคยมาแล้วนะ ฉันเคยมาแล้วนี่นะ กลัวแล้ว อ้าวหืม หืม ให้ตายเดี๋ยว เดี๋ยวนะ บันทึกฝัน เอ้ย มันต้องมีอะไรสิ ฉันพลาดอะไรไปล่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอาละเดี๋ยวขอไม่อีกรอบหนึ่งนะ มันจะพลาดอะไรไปบางอย่างจริงๆนะ เดี๋ยวกดเอฟเฟกต์ก่อน หิมะตกหน่อยจ้าโอเคแล้วก็ปั่น จักก้าไปนั่นแหละ ปั่นไปลุย โลกมืดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โลกมืดเดี๋ยวไฟฉายกัน ชี้ชะ เอฟเฟกต์ไม่ใช่ไฟฉายโคมไฟก่อน มาสว่างแล้ว ด้านขวาสัก เท่านี้แล้วก็ขึ้นไปโอเค แล้วก็ยาวไปจริงก็ลงล่างได้นะ หรือเปล่าวะเอาเป็นว่าขึ้นก่อนแล้วกันนะ จริงผมว่าลงล่างน่าจะใกล้กว่านะ แต่เพื่อความ คุ้นเคยก็ต้องขึ้นดีกว่า โอเคก็ค่อยๆขึ้นไปจนกระทั่งเจอตัวที่หน้าตาดำๆม่วงๆตัวนี้ครับก็ หักขวานิดนึงแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็เดินไป แล้วก็จะเจอกับลายแปลกๆที่หน้าตาแบบว่า ไม่ใช่อันนี้ กลับไปที่เดิมแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป ขึ้นไปอยู่ไหนวะ อันนี้ปะ ใช่อันนี้ก็อยู่ตรงกลางครับ แล้วขึ้นไป เสร็จ โจร ห้า สี่สามสองหนึ่งก็โอเค แล้วก็จักรยานมา จักรยานอยู่ไหนโอเค ทางนี้เราเหมือนจะพลาดทางซ้ายไปนิดนึงครับ อยู่ไหนวะ เข้าทางไหนวะนี่ปะโอเค ตรงนี้แหละที่ผมพลาดไป ข้างบนนี่แหละที่ผมพลาดไป เนี่ยนี่ไง โอเคลุยต่อ อ่ะตรงนี้แหละลานกว้าง โอเค ในโซนโซนนี้ยังมีอะไรเยอะ แย่มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันถุยเดี๋ยว เฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยงง เฮ้ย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  what the ตัวอะไรอะ แล้ว what ทเวลฮะ เจอตัวอะไรเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> เอ้ยจานได้ด้วยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ เย็ดเค อาเจ้อาเจ้ น่ารักอ่ะบอกเข้ากันหนาวๆอย่างนี้ด้วยมากเลยโอเค เราได้ตัวได้เจอตัวอะไรแปลกๆเฉยเลย อ่ะแล้วก็ปั่นต่อไป ปั่นไปไหนดีวะเนี่ย ทำไมออกมาจากตรงนี้มันรู้สึกแมปมันกว้างขึ้นเยอะเลยวะ นี่ที่ไหนอะ What the เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้อ นี่ที่ไหนเนี่ยนี่โลกไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ปิดไฟก็ไม่ได้เลย <laughs> มืดอีกโอ้ ที่ไหนวะ What is this place? What happening? Hey เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย เพ่ มีแค่นี้เหรอ เพ่ มีอะไรอยู่สิพี่เพ่พี่จ๋า ปิดไฟก็มันก็มืด แล้วจะเจอแล้วจะเห็นอะไรไหมเนี่ย พี่จ๋าฉันเอามีดกระซวกพี่นะจ๊ะถ้าพี่ไม่บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มีดมาจ้ะ กระซวกจ้ะ นั่นเฮ้ย มืดเฮ้ย โอ้ เปลี่ยนสีได้ด้วย นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลยอ่ะ อืมอืม อ่า แล้วไงต่อ เอามีกระซวกแล้วไงต่อ เอ่ม ไปไม่เป็นเลยทีเดียวเลย มันนิ่งเลยอ่ะ อันนี้โลกนี้มันโลกอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะเอาเฮ้ยไม่มีอะไรมั้ง <laughs> น่ากลัว เอาไปห้องนี้กันเถอะ อ่ะนั่นก็เปลี่ยนเป็นจักรกันต่อนะครับ จักรยานอยู่ไหนเอ่ยจักรยาน อยู่ไหนวะ ที่นี่ ของเยอะจนหาหาไม่เจอเลยว่าอยู่ไหน แล้วไงต่อคะ ทำอะไรต่อครับ มันทางแต่มันทางมันยาวไกลมากกว่าเดิมมากๆเลย หืมฮัลโหล ฮัลโหล หลงทางในมิตินี้อีกแล้วอ่ะ ทีนี้ช่างกว้างไกลเหลือเกินฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ยนี่อะไร ฮัลโหลมีรั้วกะ What the ฮัลโหลนายเป็นใครจ๊ะฮัลโหล ฮัลโหล หยุดจะหยุดโอ้หยุดได้ด้วยโอเคแล้วก็ อืมแมว มานี่จ้า ไม่มาเลยใช่ไหมไม่มันฉันก็ มีแทงในหนึ่งตัวนะจ๊ะหนึ่งตัว สองตัว โอ้ ได้อะไรด้วย ร้อยเยน สองร้อยเยนโอ้ได้ตังค์ด้วย เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ <laughs> เหมือนเก็บเวลแหละ drop ตังค์ด้วยไหม drop ตังค์ drop ตังค์หน่อยสิจ้า drop ตังค์หน่อย drop ตังค์หน่อย drop ตังค์สดหน่อยสิจ้า drop ตังค์หน่อย หมดแล้วอ่ะอะไรอ่ะไม่ drop ตังค์เบยอ่ะ <laughs> ขึ้นขี่จักรยานต่อโหโอ้โหไวเวอร์อ่ะ ไวขึ้นเยอะเลยอ่ะเยี่ยมมากเลยจักรยานฉันรักเธอ น่าเจอกันตั้งแต่ชาติปางก่อน <laughs> มึงเจอกันตอนนี้เสีย เสียเวลาตั้งสิบกว่า part กว่าจะเจอเธอ ฉันรักเธอ ติ้ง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  โอเค โอ้ดูเก็บตังค์ต่อครับเก็บเวลต่อ มีดจะมีดอยู่ไหนมีดมีดมีด แทงเรียงตัวอ่าแล้วโหดร้ายแล้วไม่สนใจจะกี่ร้องไปก็ช่างมันถึงมันก็เกิดได้อยู่แล้วนี่แล้วกลับมามันก็เกิดใหม่ให้ให้ตาย นะแทงเรียงตัว ไม่ดับตังเลยอะอะไรวะ ช่างมันเราขี่จักรยานไปต่อดีกว่าก็เอม แม่มันกว้างอะ กว้างมากอะ ฉันจะเจอทางไปต่อไหมเนี่ย ฮัลโหลโอ้เจอแล้ว โอ้โอ้โห โอ้โห ไอเทมเก็บเวลเยอะมากเลย เก็บเวลกันต่อดีกว่ามีดมามีดมาแทงแม่ง แทงไม่ได้ <laughs> นี่ตัวนี่มันคืออะไรเสาไฟฟ้าโทรเลขหรืออะไร ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันไม่ใช่ monster แทงไม่ได้ มันไม่ drop อ่ะ เซ็งเว้ยอ่ะอ๋อมีทางข้างบนด้วย แล้วไปไหนต่อได้ปะโอ้เย่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้เก็บไว้ต่อ <laughs> มามีดมา มีดมามีดมาแทงเยี่ยมไม่ drop โอ้ drop ดีสามร้อย สามร้อยใช่ปะสามร้อยแทง drop ไม่ drop ไม่ drop ไม่ drop ก็แทงต่อ drop ไม่ drop drop ก็แทงต่อ drop ก็แทง เอ้าแทงรอบแทงอ่า ห้าร้อยไหมห้าร้อยสี่ร้อยโถ โอเคไปต่อเลย แล้วหดไล่แล้วนี่อะไรมันได้จะไปถึงไหนเนี่ยฮัลโหล โว้ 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 โอ้ยไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหมันสูงมาก มันสูงมากเลย เฮ้ยสูงจังเลย จะไปถึงสวรรค์ไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมันสูงจังเลยฉันวนวนลูปอยู่หรือเปล่าเนี่ย ท้องฟ้าเริ่มจะเปลี่ยนสีเรื่อยๆแล้วเริ่มจากสี สีอะไรทุกอย่างกลายเป็นสีเขียวอ่อนเรื่อยๆแล้ว ไล่โทนสีอย่าง อย่างเทพโอ้ถึงสุดแล้วโอเค what the <laughs> ป่าแล้ว ฮะ แล้วมีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยนี่คุ้นๆหน่อยเหมือนตอนที่ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ตัวนั้นวาร์ปมาเลย ในมุมซ้ายบนเนี่ยจะมีมีจุดที่เออไอ้ไอ้ที่ตัวนั้นปะไอ้ที่ไอ้นั่นน่ะ ตัวอะไรเนี่ยทุกอย่างที่มันที่มันเดินไอ้ตามเราวาร์ปมา มันวาร์ปมาตรงมุมแถวๆเนี้ย แล้วมีใครอยู่ what นี่ตัวอะไร อ๋อเฮ้ย เฮ้ย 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 วาร์ปได้ด้วย <laughs> มานี่มานี่ เดี๋ยวกลัวฉันเลยมานี่จ้ะมานี่มานี่ เดี๋ยวมานี่มานี่ มานี่ เอ้าเฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ มารับได้ด้วยอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ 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 มันเป็นตัวอะไรอ่ะ แมวนี่ก็ไม่มาเอาไงดีวะ แมวนี่ก็ไม่มา งอนแล้วเนี่ย โอ้มาละ stop light อะ ต้องใช้เอฟเฟกต์หลายๆอย่างรวมๆกัน มันไม่ไม่สนใจฉันเลยอ่ะ ยังไงอ่ะ มีดไปเลย อย่าหลบสิ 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 ต้องหันหน้าไปชนมันอีกโอ้ มันหนีอ่ะ มันหนีอ่ะต้องตอนมันใช่ไหมตอนมัน โอ้โหเดินชนเดินชนก็ไม่ได้ เดินชนไม่ได้ หน้าแทงได้แล้วเยี่ยม drop ด้วยห้าร้อยเยสเค ดีใจเวอร์ แทงยากแทงเย็นเหลือเกิน drop ได้ร้อยเดียว ไม่เป็นไร โอ้ what the นี่อะไรนะ ฮัลโหลเธอเป็นใคร นี่มองอะไรกันอยู่จ๊ะ นีออนนีออน <laughs> ก็ดูเนียนกันไปกับพวกพวกเธอนะจ๊ะ นี่มองอะไรกันอยู่เนี่ย ปากเพลงไหมจ๊ะ เอ หรือว่าจะเป็น ผ้าไหนผ้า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 ทเวลเจอแล้ว ฮัทเชยหนาวอ่ะ อืมมาโดมูดีไม่เอา ตัวไหนนะตัวไหนตัวไหนตัวไหนวะ แคท มานี่โอ้มันมา มันมาได้โอ้มันเดินนะ เอ้ย ให้มันเดินตามไหม แต่มันก็เดินกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนะ ถ้าเรียกมันไม่มันเดินกลับไปที่เดิม มัน <laughs> มันไม่ยอมไปไปจาก มันนั่นต้องทำไมเธอว่าเธอต้องดูวิวข้างล่างด้วยล่ะ ว่าเธอกลัวไหมจ๊ะ ว่าเธอกลัวหรือเปล่า ไม่กลัวใช่ไหมล่ะไม่กลัวนั้นแทงกันจ๊ะ แทงให้หมดป่าเถื่อนมากอ่าเยี่ยม เลิศเวอร์เลิศเวอร์โอเค bicycle ต่อเลยโอเคเข้าไป เข้าไป what what ปั่นไปไหนเนี่ย what the หืม กลับมา หืม what the ฮะ ตัวนี้จะจะเหมาะกว่านะ สีเข้ากับตัวเข้ากับพวกนี้มากเลย ดอกไม้น่ารักอ่ะ ดอกไม้น่ารักอะดอกไม้ขวางทางฉันอ่ะ <laughs> นั่นอย่าอยู่เลยนะจ๊ะ เอาแทงไม่ได้เลย เซ็งเบยอะเซ็งเบย อันอะไรเดียแมวอ่ะจ๊ะ มานี่จ้า อืมนะครับ เดี๋ยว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 ดิ กดเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เดี๋ยว จามใส่เลย หนาว หนาวจังเลยที่นี่หนาวมากเลย อืม แล้วไง แล้วยังไง แล้วยังไงรดน้ำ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 ต้นไม้ ต้นไม้จะได้โตไวๆแล้วไงอ่ะ เอ่มฟ้าผ่าต้นไม้จะได้ไหม้ไวๆ คิดได้แล้วเดี๋ยวเอาไงเอาไงต่อ เปลี่ยนสีดอกไม้ไหมจ๊ะเปลี่ยนสีดอกไม้กันดอกไม้สีม่วงสีแดงสีเหลืองสีเอ่อมาช่างมันนะ เอ่ม มาสร้างแมงวันมากอดดอกไม้ไม่ใช่แมงวันนี่นี่ผึ้งจากผึ้งผึ้งผึ้ง ดอกไม้จะได้ผสมเกสรดอกไม้ได้นะจ๊ะ เป็นไงดีป้า เอ่ม ไม่ดี เอ่อ น่ารักอ่ะหมดแล้วไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว งั้นปั่นกลับแล้วกันนะเรียกเปิดไฟมีเลยปะ เปิดไฟ ก็ไม่มีอะไรโอเคปั่นกลับ อ่ากลับดีกว่าบ๊ายบายจ้าดอกไม้จ๋า มาทำไมเนี่ย โอ้หืม มันสีฟ้า เขา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่เมืองอะไรเนี่ย นี่ที่ไหนเธอเป็นใครฉันเป็นใคร โอ้ my god เดี๋ยวต่อ part หน้ากันนะครับ see you next time ไปละบ๊ายบาย